จากภาพบรรยากาศดังกล่าวนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่านึกว่าเป็นภาพหนึ่งฉากหนึ่งในหนังวันสิ้นโลกค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าทั้งภาพนะคะ หันไปทางไหนก็คือมีควันแบบมากมาย แล้วก็ปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีแดง จัดแบบโหเรียกว่าดูแล้วก็สะเทือนใจนะคะ คุณผู้ชมเพราะไม่คิดว่าภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริง แล้วก็กลายเป็นที่พูดกันว่าณตอนนี้โลกของเราใกล้จะถึงวันสิ้นโลกแล้วจริงๆหรือไม่ค่ะ กับสถานการณ์ล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าไฟป่าลอสแองเจลิสนะคะที่ปกคลุมนะคะ แล้วก็พัดกันแบบโหมกระหน่ำมากๆค่ะ จนทำให้เกิดความเสียหายกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียชีวิต หรือทำให้ที่พักอาศัยเนี่ยหายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังกระทบกับความเสียหายมูลค่าทางการตลาดและเศรษฐกิจด้วยค่ะตอนนี้นะคะสำหรับที่นครลอสแองเจลิสนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกับหนังวันสิ้นโลกยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟป่าเนี่ยก็เผาวอดพื้นที่หลายพันไร่ทั่วรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ จนทำให้เกิดความเสียหายในแบบที่ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นที่คุ้นเคยกันค่ะ คุณผู้ชมว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลากหลายครั้ง เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยง แต่ในครั้งนี้คือความเสียหายที่มากและก็เยอะที่สุดนะคะ รวมไปถึงความสะเทือนใจกับผู้ประสบเหตุและรวมถึงเราทุกคนด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าภัยพิบัตินะคะในนครลอสแองเจลิสค่ะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปกติค่ะ เพราะว่าภัยธรรมชาติมาหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวและไฟป่านะคะ แต่สำหรับในวันอังคารเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่า เป็นวันแห่งการทำลายล้างจากภัยธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมานะคะ เพราะว่าที่เมืองอุตสาหกรรมภาพยนตร์สหรัฐนะคะได้เกิดขึ้น และก็บริเวณแห่งนั้นนะคะเป็นเขตแปซิฟิกพาลิเสดนะคะเวลาในช่วง สิบโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เรียกว่ามีการล้างพื้นที่บริเวณแถวนั้นไปมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ สาเหตุค่ะที่ทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงในที่นี้ได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคอย่างมากมาย เพราะว่าตัวการสำคัญอีกข้อหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมก็คือแรงลมค่ะ เพราะว่าแรงลมในที่นี้นะคะ มีความเร็วค่ะ เกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็เลยทำให้พัดพานะคะ ความร้อนแล้วก็ประกายไฟในที่นี้ไปเกิดการเผาไหม้นะคะ แล้วก็เป็นเพลิงในระยะแวดวงที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้ไฟป่านั้นแพร่กระจายไปแบบรวดเร็ว ซึ่งสำหรับในณเวลานั้นนะคะ ต้องถือว่าเป็นการเกิดไฟไหม้ที่เรียกว่าเกินรับมือค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในรายการเล่าเรื่องข่าวของเราเนี่ยเคยพูดถึงไปครั้งหนึ่งแล้ว ว่าระบบการจัดการน้ำนะคะ ในบริเวณภูมิภาคนี้เนี่ยเขาจะมีการจัดเก็บน้ำค่ะ เพื่อการอุปโภคและบริโภคเท่านั้น เมื่อมีเหตุการณ์ดังนี้นะคะ ก็เลยทำให้ไม่มีน้ำเพียงพอที่จะยับยั้งไฟได้ค่ะ ปริมาณน้ำของเมืองไม่เพียงพอจริงๆค่ะ ที่จะควบคุมเพลิงนะคะ แล้วก็ระบบน้ำในลอสแอนเจลิสนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือมีไว้เพื่อใช้ดื่มใช้เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็รวมถึงในระยะเวลากว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เพลิงไหม้ได้มีการเผาผลาญไปนะคะ พื้นที่กว่า หกหมื่นแปดพัน ไร่นะคะ อาคารบ้านเรือนสิ่งต่างๆมีการถูกทำลายล้างมากกว่า หนึ่งพัน หลังด้วยกันค่ะ แล้วก็มีผู้คนมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะ ที่จะต้องไร้ที่อยู่อาศัยกลายจะเป็นผู้อพยพนะคะ แล้วก็รวมถึงมีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย หก รายด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนสำนักงานนะคะ แล้วก็รวมถึงสถานที่สำคัญต่างๆ ตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ก็เกือบ หนึ่ง ล้านหลังด้วยกันนะคะ โรงเรียนในบริเวณนั้นก็คือต้องหยุดเรียนกันโดยทั้งสิ้นค่ะ ก็ทำให้ดูเหมือนเป็นวันสิ้นโลกจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจครั้งยิ่งใหญ่นะคะ และจากปากของบุคคลหนึ่งค่ะ ที่เป็นชาวลอสแอนเจลิสนะคะ ที่รอดจากเหตุการณ์นั้นมา เขาก็ได้พูดว่า สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่คิดเลยค่ะว่าภาพที่เกิดขึ้นในหนังในภาพยนตร์ที่เขาเคยได้เห็นได้พบเจอจะมาเกิดขึ้นในชีวิตจริงของเขา ซึ่งรู้สึกว่าเหมือนผู้ประสบภัยที่อยู่ในวันสิ้นโลกยังไงอย่างนั้นเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าทางด้านของผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ ก็ได้พูดถึงสถานการณ์ค่ะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายมากที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องถือว่าการประเมินเบื้องต้นนะคะ มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจค่ะ ก็มากกว่า หนึ่ พันเจ็ดร้อย ล้านบาทด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าย่านนี้เป็นย่านของผู้มีอันจะกินนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นย่านของเศรษฐีแล้วก็คนรวย แล้วก็รวมถึงคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อย่างทางด้านของวงการฮอลลีวูดเนี่ยเขาก็จะอยู่บริเวณย่านนั้นเยอะมากๆค่ะ ซึ่งอย่างล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่า มีดาราท่านหนึ่งที่ฝ่าเข้าไปในกองเพลิงนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือน้องแมวค่ะ ต้องบอกว่าแมวแสนรักเนี่ยเพื่อที่จะพาเขาออกมาแหมต้องบอกว่าหลายคนก็บอกว่าใจกล้าหาญจริงๆนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเวลาที่เรารักแมวรักหมาเนี่ยก็คือรักเหมือนลูกและคนในครอบครัวค่ะ ไม่แปลกใจนะคะ ที่เธอจะฝ่ากองเพลิงตรงนั้นเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือแมวนะคะ หลังจากที่กลับมาจากทำงาน ก็คือไปถ่ายทำถ่ายละครถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาช่วยเหลือแมวของเธอในทันทีด้วย แล้วก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ที่รอดทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณผู้ชมสิ่งที่เราควรจะต้องมาคิดตามกันค่ะว่าอะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงสะเทือนใจขนาดนี้ เพราะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าสถานการณ์นะคะที่เป็นเรื่องของ ที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ปรากฏการณ์เรือนกระจกต่างๆ อะไรพวกนี้นะคะ คือกระทบส่งผลรวมกันมาโดยทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าการเกิดไฟป่าทางใต้นะคะของแคลิฟอร์เนียเนี่ยมากขึ้นค่ะ สาเหตุสำคัญสภาพอากาศแปรปรวนแบบขั้นสุดไปเลยค่ะ แล้วก็ในหลายปีที่ผ่านมานะคะ สภาพอากาศในลอสแอนเจลิสเนี่ยก็มักจะสลับกันไป ไม่ว่าจะเป็นความชื้น หรือว่าจะเป็นความแห้งแล้งก็คือพูดง่ายๆเลยว่าไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าในช่วงฤดูกาลนั้นๆเนี่ยอากาศจะเป็นอย่างไร เอาจริงๆแล้วพูดถึงแล้วก็นึกถึงบ้านเราเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ๆเดี๋ยวก็หนาวจัดหรืออยู่ๆก็มีความร้อนจัดขึ้นมาเช่นกันค่ะ นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะที่ทำให้ลมกระโชกรุนแรงมากๆค่ะ คุณผู้ชมก็คือปัญหามาจากโลกร้อนค่ะ อุณหภูมิของมหาสมุทรสูงขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีกระแสน้ำที่พัดผ่าน และผลทำให้รูปแบบของลมก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต้องถือว่าเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาคใดประเทศใดจังหวัดใด รวมถึงในเมืองไทยของบ้านเราด้วยนะคะ ก็หวังว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะหยุดปัญหาเรื่องราวสะเทือนใจไว้เพียงแค่ในช่วงนี้กันดีกว่านะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ คุณผู้ชมที่วันนี้เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะคะ ก็ต้องบอกว่าติดตามกันที่นี่ที่รายการเล่าเรื่องข่าวนะคะ และวันนี้นะคะอย่างเช่นเคยค่ะ ยังคงมีสินค้าดีๆเพื่อสุขภาพค่ะ มาฝากให้กับคุณผู้ชมของเราด้วยนะคะ จากรายการของเราค่ะ ช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญท่านรับชมด้วยกันค่ะ